สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะไปร้านของเล่นนะคะไปซื้อของเล่นสักหน่อยเนาะคือมันไกลมากเลยค่ะแค่เดินบันไดขึ้นไป14ขั้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ขั้นแค่นี้เองค่ะมาถึงแล้วค่ะแคมุนช็อปนะคะเดี๋ยวคือเด็กจิ๋วไม่รู้นะคะว่าเจ้าของร้านอยู่หรือเปล่าคะ เจ้าของร้านอยู่ไหนอะคะ
อ๋อ มาเยี่ยมชมร้านเหรอคะ
โอ้ โห ทำไมของเล่นแคมุนช็อปเยอะอะคะ
เยอะจริง
เป็นไงล่ะคะ
ไม่เคยเห็นเลยอะ
เยอะจริงโอ้โห
นี่
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว
โอ้
แม่
มีจระเข้งับนิ้วด้วยเหรอ
ขอสำรวจก่อนครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
มีมาใหม่อีกตั้ง12อย่างนะคะ
53เลยเหรอคะ
12ค่ะ
จิ๋วตะลึงฮะเขามาส่งตอนกลางวันเด็กจิ๋วไปโรงเรียนฮะ
มาส่งตอนที่น้องพิมไม่อยู่
ตะลึงไหมฮะเด็กจิ๋วฮะ
โอ
เป็นไง้คะ
มีอะไรบ้างคะช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะแล้วคุณจะซื้อกี่ชิ้นคะคุณมีสตางค์ไหมคะ
อันนี้ ฉันจะซื้อ ทุกอันโอ้แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวขอไปหยิบสตางค์มาก่อน
อ๋อไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะอันแรกนะคะน้องพิมพ์อันนี้ Pie Face Showdown
พายเป๋เด็ก จิ๋วไม่อยากเล่นนะหัว
Pie Face นี่ อันนี้
ไม่เหมือนเดิมที่หนูเคยเล่นค่ะไม่เหมือนนี่หยิบไปดูมาเลย
ไม่เหมือนอันนั้นมันหมุนกิ๊กกิ๊กแล้วมันก็แปะใช่ไหมคะ
นี่แคมูลเดี๋ยวจ่ายค่าแรงประปาด้วย
ปะว่าหยิบมันสูง คือที่มันไม่มีมันต้องเคยไม่สูงแต่อันเนี้ยมันจะมีสองหัวค่ะนี่สองหัวอย่างนี้เอาหน้ายื่นไปพร้อมๆกันแล้วก็กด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 ใครกดได้เร็วกว่าหรือไอตัวไม้เนี่ยมันก็จะเป๊ะหน้าอีกฝั่งอีกคนอีกฝั่ง
อ๋
โอ้
นึง
ย
เอาไหมคะ
อ
แคมูลเสร็จแน่แคมูลเอ๋ยแคมูลต้องเป็นคนเล่นนะคะ
เดี๋ยวมารีวิวกับแม่นะคะ
หยิบไปเลยค่ะ
เด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋วชนะแคมูลค่ะ
หยิบไปเลยก่อนหนึ่งค่ะเด็กจิ๋วมาค่ะ
โอเคค่ะวางไว้ตรงนี้
เด็ก
ซื้อ
ก่อนค่ะ
จิ๋วขอซื้อ
นะคะซื้อกี่บาทครับแคมูล
500 บาทค่ะ
อุ้ยแพงค่ะ
500ก็ปกติเนี่ยหน้าเดียวมันจะถูกกว่านี้อันนี้มันมีตั้งสองหน้าเลยแพงหน่อยค่ะ
ราคาคูณสองค่ะ
ราคาไม่คูณสองนะหน้าเดียวเขาขายกัน350แต่ร้านแม่ไม่มีค่ะ
อืม
นี่ item นี้น้องพิมพ์เคยรีวิวแล้วค่ะ
มันคือ
เคยเล่นแล้ว จำได้ไหมคะ
เพนกวินเหรอคะเพนกวินทุบ
ใช่ที่ทุบๆแล้วน้ำแข็งก็ร่วงคล้ายๆกับผึ้งอ่ะคล้ายๆตีรังผึ้งที่เราขายอยู่แล้วแต่อันเนี้ยรังผึ้งมันเป็นแนวนี้ส่วนอันนี้มันเป็นแน
พึ่งเตียงพึ่ง นี่
วนอนใช่
แต่ว่าถ้าเราเอาเพนกวินแนวตั้งแบบนี้แล้วเราเอาเพนกวินไปวางข้างบนนี้แล้วก็ทุบๆก็ได้
ก็ได้ <laughs>
ไม่ได้มันมีโครงไม่ได้
ไม่ได้แต่มันไม่มีโครงอันนี้มันมีโครง
ไม่เหมือนกันดูสิ
อันนี้มันเป็นโครงตั้งอันนี้มันมีขาของ
คุณจะพลิกแพลงไปทำไมคะเฮ้ยเด็กจิ๋วก็ยี่ห้อเดียวกันเลยเนี่ยครับมันดูสิครับ
ใช่ใช่ยี่ห้อเนี่ยไอ้ล็อตใหม่ที่มาจะเป็นยี่ห้อนี้หมดเลยอะค่ะ
อืม
กี่บาทคะแค่มืออันนี้ขอซื้อไปหน่อยค่ะ
อันนี้ 250 ซื้อด้วยเหรอคะ
ข้างบนจะมีอยู่ค่ะเด็ก
ข้างบนมีแล้วค่ะ ข้างบนจะมีแล้วค่ะคุณลูกคะ
ซื้ออีกค่ะ
ซื้ออีกเอาไปให้ใครคะ 250เท่าพึ่งค่ะพึ่งก็200อันนี้น้องพิมพ์คะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เป็นของที่ขายดีที่สุดในร้าน
ซื้อค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องอันนี้ <laughs> อย่าซื้อเลยค่ะแม่จะไม่พอให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
นี่มาใหม่ใช่ไหมแคมูล
หมดล็อตแรกไปแล้วก็มาใหม่ก็ใกล้จะหมดอีกแล้วค่ะ
โอเค แล้วอันนี้อะไรคะช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้
โอ้ยนี่จิ๋วหนูเล่นมาเป็น
หนูเคยเล่นรู้สึกจะเล่นกับเฮียโลใช่ไหมเจน่าเฮียโลหรือเปล่า
ปีสองปีแล้วอ่ะ จำได้ไหมลูกให้เขาดูซิจำได้ไหม
จำได้ไหม ไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อ
ซื้อค่ะซื้อ
ซื้อหมดเลย
เอ๊ะมันยังอยู่เราบริจาคไปแล้วครับเด็กจิ๋ว
ยังอยู่ค่ะวันก่อนแม่ยังเห็นข้างบนทำอะไรคะเอาอ๋อ
เนี่ย
ใส่เงิน
ตังใส่กระเป๋าแม่
เดี๋ยวเขาดูก่อนค่ะเด็กจิ๋ว
ซื้อหมดเลย
แคมูลนี่อธิบายซิมันคืออะไรครับ
นี่
นี่เด็กจิ๋วเป็นกระเป๋าค่ะ
มีที่หิ้วด้วย อันนี้เล่นยังไงคะน้องพิมพ์ต้องมาบอกแล้วว่าแม่ไม่รู้แล้วค่ะมาแล้ว หนูรีวิวแล้วนี่หนูมาอธิบาย
อันนี้ก็คือ จะเป็น ทุบหัวกันค่ะถ้าใคร
ทุบหัว
ทุบ หัวแล้วอันนั้นมันกระเด้งก็จะชนะถ้ามันยังเล่นไม่เป็นใช่ไหมคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะงั้นเอาอันข้างบนนะข้างบนยังมีอยู่
เดี๋ยวเล่นแคมูลดูสิ
ค่ะ
เอาตะกี้หยิบของแม่ไปอีกอันแล้วเดี๋ยวแม่ไปเอาคืนอันนี้
ปีนหยิบเลยค่ะปีนหยิบเลยค่ะ
ถึงไหมลูก โอ้ไม่ถึงเดี๋ยวถล่มใส่หัวนะจ๊ะอันตรายไปนิดนึงจ้ะลงมาก่อนจ้ะอันนี้นะคะจะเป็นแบบเป็นเหรียญวางค่ะแล้วยิงให้เข้าโกคือเข้าเป้าของอีกฝั่งให้ได้
อ่า โหน่าเล่น
ซื้อไหมคะนี่ซื้อไหมคะ
ซื้อค่ะ
อันนี้250 บาทค่ะ
เฮ้ยถูกแคมูล
โอ้โหโอเคโอเคอ๋อ
เฮ้ยนี่น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นเด็กจิ๋วเดี๋ยวนี้ไปรีวิวเลยไหมคะ
เป่าตุงแล้วเนี่ย
ได้ค่ะ
แหมขนไปเพียบเลยนะคะส่วนอันนี้นะคะอันนี้แม่หยิบได้ อันนี้เนี่ยเป็นลิงตกต้นไม้ซึ่งน้องพิมพ์เคยรีวิวไปแล้วแล้วก็กับคุณแม่แล้วก็มีน้องๆถามมาเยอะมากเลยว่าเนี่ยอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้เหมือนของน้องพิมพ์แม่เลยจัดมาขายด้วยค่ะ
ซื้อค่ะ
เอาอีกแล้วค่ะ
ไม่เรามีอยู่แล้ว อันนี้ก็250
เท่าไหร่นะ
250
ราคาเดียวทุกร้านทั้งร้านเลย
ไม่มันจะมีบางอันที่อันใหญ่หน่อยก็จะแพงอย่างเช่นพายเฟสแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเท่ากัน อย่างเช่นอันนี้
นี่เด็กจิ๋วอันนี้จะได้ไหมลูก
ก็ 250อันนี้จำได้ไหม
ที่เคยเล่นอ่ะ
ซื้อค่ะ
อ๋อ นี่ขนไปวางตรงนั้นเพียบ
เดี๋ยวก่อนค่ะเด็กจิ๋ว
อะไรคะ
มาดูก่อนค่ะคืออะไรคะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวขอซื้อก่อนนะคะ
มาอธิบายจำได้ไหมเล่นยังไงจำได้ไหมคะ
นี่คือ ตอนนั้นมันจะไหลลงมาตื้อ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 แล้วก็ต้อง
เอาถังตั้ง
เอียงไปมา
ไม่ต้องเอียงอันเอียงนั่นอีกอันหนึ่งเขางงคือเราเอาถังตั้งค่อยๆเรียงถังขึ้นไปอย่าให้ล้มในระหว่างที่เรียงเนี่ยไอ้เม็ดนี่มันก็จะวิ่งจิ๊ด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 มาทีนี้พอใกล้ๆจะเม็ดจะใกล้ถึงนะเราต้องเอาไอ้ที่กั้นให้เม็ดมันหยุดถ้าเราไม่พอหยุดปุ๊บเราก็ต้องหยุดเรียงด้วยแล้วเราดูซินับคะแนนว่าเรียงได้กี่ถัง
อืม
ที่คราวที่แล้วแม่งกไงเรียงใหญ่เลยแล้วไม่ยอมกั้นปรากฏว่ามันไหลมาชนแม่ตกหมดเลย
อืม
ใช่จำได้
ใช่ไหม
เกมเลยนะเกมเครียดเครียดเลยใช่ไหม
เกม อะไรสติแตกอะไรที่ป้าตั้งชื่อ
เออสติแตก
อันนี้ค่ะ
คลิป อันนี้ยังไม่เคยเล่นนะแต่มันจะคล้ายกับที่เคยเล่น คล้ายๆอันนี้คือดีดลูกบอลนะคะน้องพริมแล้วดีดยังไงก็ได้ให้มันเรียงแบบ4อันอย่างเงี้ยแนวนี้แนวนี้หรือแนวนี้ก็ได้ใครได้4อันก่อนคนนั้นชนะ ยากไหม
อ๋อ
ไม่ยาก
มันเอาดีดลูกบอลมาผสม
เอาไหมคะซื้อไหมคะ
ซื้อค่ะ
กับไอ้นี่ใช่ไหม
อันนี้
บูบี้ขอเปลี่ยนกล่องด้วยนะคะคนละของ
อ้าว คุณเป็นลูกค่ะกันเองเอากล่องบีบี้ไปกล่องตรงๆเอาให้ลูกค้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวลดราคาให้ค่ะเด็กจิ๋วค่ะ เท่าไหร่แคมูลนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้250ค่ะขอแก้ข่าวค่ะอันนี้เมื่อกี้บอก250อันนี้290นะคะ
อันนี้อะไรอะคะเคมูเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นเกมยิงอีกอันหนึ่งเรียกแม่จะเรียกเขาว่าอุ้ยยิงแป้นอ่ะหยิบถึงไหมคะ
หยิบมาเลยค่ะเด็กจิ๋ว
ดีๆนะระวังมันร่วงใส่หัวค่ะ อุ้ยโอเคนี่ ยิงแป้นเห็นไหมคะลูกอันนี้คือดีดไปให้ลูกมันไปโดนแป้นถ้าโดนแป้นกี่คะแนนก็ได้คะแนนเท่านั้น
กี่บาทนะคะ
อันนี้290ค่ะเพราะว่ามันจะอันใหญ่อ่ะ นี่คุณเงินเยอะมากเลยคุณพกมากี่บาทคะ
ล้าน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 
1 ล้านบาทโอ้โห รวยมากเลยเหมาร้านแม่ได้เลยนะเนี่ยรีวิวนานแล้ว
นี่จิ๋วก็ชอบเล่น
ที่ไปรีวิวที่อะไรนะคะ ที่เจนที่ไปงานอะไรสักอย่างแล้วไปเจอครูอ้อยค่ะ
ไปซื้อ เจอครูอ้อยอ๋อใช่ใช่ใช่ไปเล่นที่ของ
เออใช่ใช่ใช่
ซุ้มดรุณพัฒน์
แล้วเราบริจาคยังคะแคมูล
ยังอยู่ค่ะข้างบนนะคะ
เออ
250 บาทค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบดึงๆแล้วอย่าให้ไข่ตกลงมาอย่างนี้อุ้ย
อันนี้จะไข่แคมูลจระเข้งับนิ้ว
อันนี้เคยรีวิวแล้วนะคะระวังระวังร้านแม่พังนะคะอ๋อ อันนี้เคยรีวิวแล้วนะคะจำได้ไหมอุ้ยอันนี้ตลกมากเลยที่น้องพิมพ์รีวิวเอานี่จ่ายเลยเหรอคะ
เท่าไหร่คะ
ที่เด็กจิ๋วรีวิวและเด็กจิ๋วเอาไม้กระทาไปกดที่กลัวใช่ไหมคะแล้วก็เด็กจิ๋วเอานิ้วพันทิชชู่ไปกด
ใช่เอาทิชชู่กันเจ็บแต่ว่า แม่จะบอกว่าอันนี้ถูกหน่อยอันนี้จะ200 บาทไม่ใช่250นะคะ200 บาทเพราะว่ามันจะ
อืมกล่องเล็กนะคะ
ไม่มันจะมีแค่อันเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยต้นทุนถูกโอเค
จะบอกว่ามันไม่ได้มีทั้งตัวนะคะมันมีแค่หัวค่ะเนี่ยค่ะ
ตัวมีค่ะ
นี่ไม่มีตัวมีแค่นี้
อ๋อมันจะเป็นเล็กๆกุดๆไง
ตัวมันจะสั้นๆไง
ก็เรียกว่าเป็น SD ใช่ไหมมีหัวใหญ่ๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
ทีนี้น้องพิมพ์คะมันมีอีกอันหนึ่งอยู่บนนู้นเลยซึ่งหนูไม่น่าเอาถึงมาทำไงดีคะ
เฮ้ยอะไรอะน่าเล่นน่ะมันคืออะไรเขาให้ทุบอันที่มันเด้งขึ้นมาเหรอ
นี่ ไม่ใช่เด้งค่ะก็คือว่ามันจะเป็นค้อนให้เราแบบนี้แล้วตรงค้อนมันจะเป็นจุ๊บๆนะคะแล้วเราก็หมุนแล้วก็ดูว่า ได้ตัวอะไรอย่างเช่นได้สีอะไรตัวอักษรอะไร
อ๋อได้สีเหลืองก็ทุบเหลืองใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็แย่งกันทุบจุ๊บใครจุ๊บได้เยอะที่สุดคนนั้นก็ชนะค่ะ
อ๋อ
อ๋อให้จุบทั้งหมดทีเดียวเหรอคะ
น่าสนุก
จุ๊บเป็นรอบๆเล่นไหมคะเล่นไหม
ซื้อค่ะซื้อค่ะ
ซื้อค่ะ
กี่บาทคะแคมอน
250ค่ะไปอีกแล้วค่ะโอ้โหนี่คุณซื้อกี่อย่างแล้วคุณคะคุณบิม
หมดยังคะเด็กจิ๋วเฮ้ย
1 2 3 4 5 6
กี่บาทเนี่ย
7 8 9 9
นี่บางอย่างคุณมีแล้วคุณจะซื้อไปทำไม
ได้12อย่างค่ะ
ยังค่ะยัง
เมื่อกี้แค่ 9
รอแล้วค่ะอะไรคะแคมุน
มีอีกก็คือมาทางซ้ายค่ะมาทางซ้าย
แล้วก็ 10 11 12
อันนี้อันไหนก่อนดี
เอาพูดเป็นแล้วไก่
ไก่พูดไปแล้วอันนี้
นี่ยังแคมุน คือ
นี้แม่ตั้งชื่อว่ายานยิงลูกบอลค่ะเดี๋ยวน้ำจะถล่มลงมาไหมคะอันนี้นะคะจะแพงนิดนึงเพราะว่าเห็นไหมคะว่ามันอันใหญ่มากเลย
เจ๋งอะเจ๋งเจ๋ง
อันนี้ 390ค่ะมีตังค์ไหมคะ
เออ
โอ้จ่ายเองเลยอ๋อเขามีร้านนึงเดี๋ยวดิฉันยังไม่อธิบายวิธีเล่นเลยคุณเอาแล้วเหรอคะคุณรู้ได้ไงคะว่าจะสนุก
ตังค์หมดแล้วค่ะ
รู้ได้ไงคะดูจาก
ไม่รู้
ของแคมุนสนุกอยู่แล้วค่ะ
รูป อันนี้นะคะน้องพริมมันจะใส่ลูกบอลไว้ในตัวยานของมันสองข้างแล้วยิงมาชนกันตรงกลางนี่เลย
อ้าวไม่ได้ยินเข้าโกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่นี่ไงเขายิงตรงกลางแต่ทีเนี้ยแม่ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยค่ะ
เอ้า <laughs> เดี๋ยวไปรีวิวกันค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
แต่ว่าแม่คิดว่าสนุกอ่ะ
นี
อันนี้
่
รีวิวอ่ะ
เดี๋ยวแคมูล หนูต้องเก็บเงินค่ารีวิวกับแคมูลแล้วล่ะ
อ้าวแล้วที่เมื่อกี้จ่ายมานี่แม่ต้องคืนให้หมดใช่ไหมคะก็ต้องจ่ายค่ารีวิวให้พิมพ์ด้วยใช่ไหมคะ
เอาคืนเอาคืน ใช่ หมดยังคะหมดยังคะสินค้าใหม่
ยังค่ะยังมานี่ค่ะ
อะไรคะ
อันนี้เป็นนี่มันไก่เหมือนกันอ๋อหมดแล้วค่ะงง
หมดแล้วเนี่ย เหนื่อยเหนื่อย ไหนได้อะไรกลับบ้านครับวันนี้เด็กจิ๋วคะ
ดูซิไปดูสิคะ
วันนี้เราจะกินมาซื้อมันนี่นะแม่มันลองค่ะนี่ค่ะมียานยิงนะคะแล้วก็
อันนี้เอามายังคะ
ฮะ
เห็นหนูไปวางทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะ
อ๋อยังค่ะ ก็มีนี่ค่ะ
นับค่ะนับค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อีกอันหนึ่งไก่
10
มันจะมีไก่มีอยู่แล้วแล้วก็
อ๋อบางอันมีอยู่แล้วไม่ได้หยิบมาค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะเจ้าของร้านแคมูนช็อปนะคะจะเอากลับบ้านเลยนะคะมีถุงให้ลูกค้า
นี่บ้านคุณอยู่ไกลไหมคะไกลไหมคะ
ไกลมาก
ขึ้นบันไดกี่ขั้นคะ
14
โอ้โหไกลมากๆเลยเดี๋ยวเอาไปส่งค่ะ